ข่าวดีสำหรับร้านมินิมาร์ทหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ เรามีเคาน์เตอร์น้องใหม่น่ารักมาก ๆ มานำเสนอกันค่ะ ทุกคนที่กำลังเปิดร้านสะดวกซื้ออยู่ตอนนี้มีเคาน์เตอร์เป็นของตัวเองหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีเคาน์เตอร์สีเหลืองสวยๆตัวนี้เป็นของคุณลูกค้านะคะ ใครที่ตามหาเคาน์เตอร์แบบใหญ่จุใจใส่ของได้แบบจุกๆนะคะ ต้องเคาน์เตอร์ตัวนี้เลยค่ะ มีขนาดอยู่ที่หน้ากว้างนะคะ3เมตร40เซนติเมตรนะคะ และก็ตัวท็อปนะคะ กว้างถึง 60เซนติเมตรสูงจากพื้น 1 เมตรเลยนะคะ ทุกคนค่ะ บอกไว้เลยว่าตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ มีความแบบ layer เลใจคือสวยงามมากๆ มีลิ้นชักด้านหลังสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวลิ้นชักเนี่ยสามารถไว้เก็บเงินเก็บทองนี่คือสะดวกมากๆ รวมไปถึงช่องโล่งๆ 3 ชั้น 3 ช่องกันเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าใส่ของแบบจุใจแน่นอนเลยนะคะสำหรับเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ สีเหลืองนะคะ ไล่ layer อย่างสวยงามมากๆค่ะ ให้ความมินิมอลโดดเด่นแล้วก็น่ารักในเวลาเดียวกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ หรือว่าอยากได้สีอื่นนะคะ สั่งทำจาก SK ได้เลยค่ะ เคาน์เตอร์สั่งผลิตสไตล์ built-in นะคะทำตามที่ลูกค้าต้องการใช้งานเลยค่ะ ใครอยากได้พิกัดหน้าโปรไฟล์นะคะทุกคน